สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ปรากฏการณ์ที่หลายคนน่าจะเคยเจอเดจาวูไอความรู้สึกแปลกๆว่า เอ๊ะเหตุการณ์นี้มันคุ้นๆนะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบเกิดขึ้นแวบเดียว แต่ก็ทำให้เราสงสัยได้เหมือนกันเนาะ
จริงครับ แล้วข้อมูลที่เราดูกันวันนี้เนี่ย มันพาเราไปไกลกว่าคำอธิบายทางจิตวิทยาทั่วไปเยอะเลย เหมือนหลุดไปในหนังไซไฟเลยครับ มีทั้งเรื่องจักรวาลคู่ขนาน
อือหือ
การเดินทางข้ามเวลาอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องย้ำกันก่อนนิดนึงนะคะ ว่าที่เราจะคุยกันเนี่ย มันเป็นแนวคิดเชิงทฤษฎีมากๆเลย คือเหมือนสำรวจจินตนาการจากข้อมูลที่เรามีมากกว่าค่ะ ยังไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์มายืนยันแบบชัดเจนนะ
ครับเข้าใจเลยครับ คือเป็นการเปิดโลกจินตนาการตามข้อมูลดู แต่ก็น่าสนุกดีครับ ลองนึกภาพตามความรู้สึกเดจาวูนั้นดู แล้วมาฟังทฤษฎีพวกนี้กัน
อืม ก็น่าคิดตามนะคะ
เริ่มจากอันแรกเลยไหมครับ จักรวาลคู่ขนาน อันนี้ฟังดูสเกลใหญ่มาก
ค่ะ แนวคิด Many Worlds ใช่ไหมคะ ที่ว่ามีหลายจักรวาลซ้อนๆกันอยู่
ใช่ครับ ของฮิวเอเวอเรตที่เสนอไว้ตั้งแต่ นานแล้วนะ ปี 1957 คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราตัดสินใจ หรือมีอะไรในระดับควอนตัมเกิดขึ้นเนี่ย โลกมันอาจจะแตกแขนงเป็นจักรวาลใหม่ไปเลย
อืม เหมือนทางเลือกที่ไม่ได้เลือกก็กลายเป็นอีกจักรวาลหนึ่งไป
ไอประมาณนั้นครับ ทีนี้ก็มีคนโยงไงครับว่า เอ๊ะ หรือเดจาวูเนี่ย มันคือความทรงจำที่แบบร่วงไหลมาจากตัวเราในอีกจักรวาลหนึ่งที่เคยเจอเรื่องนี้มาแล้ว
ฟังดูก็น่าตื่นเต้นดีนะคะ แต่ว่าถ้าดูข้อมูลจาก Coral เนี่ยเขาบอกชัดเลยค่ะว่า ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะ ที่จะเชื่อมเดจาวูกับจักรวาลคู่ขนานได้จริงๆ
เอาเหรอครับ
ค่ะ คือทฤษฎี Many Worlds เนี่ยเขาพัฒนามาเพื่ออธิบายเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมมากกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาอธิบายเรื่องจิตใจหรือเดจาวูโดยตรง แล้วก็ ที่สำคัญคือมันยังไม่มีใครอธิบายได้เลยค่ะว่ากลไกอะไรล่ะ ที่จะทำให้ข้อมูลหรือความทรงจำมันข้ามจักรวาลมาได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือทฤษฎีมันมีอยู่ แต่ว่าคนเอามาโยงกันเอง โดยที่ตัวทฤษฎีเดิมไม่ได้มีไว้สำหรับเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่มีกลไกมารองรับด้วย
ถูกต้องค่ะ มันยังเป็นแค่การคาดเดาที่แบบล้ำมากๆเฉยๆ
งั้น ถ้าคำอธิบายมันไม่ได้อยู่ข้างนอกตัวเราล่ะครับ ถ้ามันอยู่ในสมองเราเองล่ะ มีอีกแนวคิดหนึ่งที่เกี่ยวกับควอนตัมเหมือนกัน แต่เป็นควอนตัมในสมองเรา
อ๋อ หมายถึงแนวคิดเรื่อง Quantum Consciousness หรือจิตสำนึกควอนตัมใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ โดยเฉพาะทฤษฎี ORG OR อะไรเนี่ยครับ
ค่ะ ORG OR หรือ Orchestrated Objective Reduction ของ Penrose กับ Hameroff แนวคิดนี้เสนอว่าจิตสำนึกเนี่ยอาจจะเกิดจากปรากฏการณ์ควอนตัมในโครงสร้างเล็กๆๆๆในเซลล์ประสาทเลย ที่เรียกว่า microtubules
Microtubules โครงสร้างเล็กๆ ในเซลล์ประสาท
ใช่ค่ะ เล็กระดับนาโนเลย แล้วบางคนก็ขยายความไปอีกว่าเดจาวูอาจจะเกี่ยวกับ quantum entanglement หรือความพัวพันเชิงควอนตัมที่เหตุการณ์คนละเวลากันอาจจะเชื่อมโยงกันได้
โห ฟังดูซับซ้อนจังครับ เชื่อมเรื่องควอนตัมเข้ากับชีววิทยาในสมองเลย แต่อันนี้มีคนไม่เห็นด้วยไหมครับ
มีค่ะ มีข้อโต้แย้งสำคัญเลย อย่างงานของเทคมาร์กเนี่ย เขาแย้งว่าสภาพแวดล้อมในสมองคนเรา ทั้งอุณหภูมิ ความชื้น สัญญาณรบกวนต่างๆ คือมันวุ่นวายเกินไป
วุ่นวาย หมายถึงยังไงครับ
ก็คือมันไม่เหมาะที่ปรากฏการณ์ควอนตัมที่มันละเอียดอ่อนมากๆ อย่าง quantum coherence เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือคงอยู่ได้นานพอที่จะทำงานซับซ้อนระดับจิตสำนึกได้ พูดง่ายๆ คือสมองมันร้อนและเสียงดังเกินไปอะค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมทางชีวภาพมันไม่เอื้อให้ quantum effect ทำงานได้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วนักประสาทวิทยาส่วนใหญ่ตอนนี้ ก็ยังมองว่าใช้ฟิสิกส์แบบดั้งเดิม อธิบายการทำงานของเซลล์ประสาทได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แนวคิดจิตสำนึกควอนตัมก็เลยยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในวงกว้างเท่าไหร่
น่าสนใจครับ ประเด็นเรื่องสมองร้อนเกินไปเนี่ย งั้นไปต่อที่ทฤษฎีสุดท้ายเลยดีกว่าครับ อันนี้เหมือนหลุดมาจากหนังเลย การเดินทางข้ามเวลา มันมาเกี่ยวกับเดจาวูได้ยังไงครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็มีคนเชื่อมโยงไปถึงหลักการที่เรียกว่า self-consistency principle ของ Novikov ที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ของสิ่งที่เรียกว่า causal loops หรือวงจรปิดเชิงสาเหตุ
Causal loops วงจรปิด คือยังไงนะครับ
คือเหมือนกับว่าเหตุการณ์ในอนาคตอาจจะส่งผลย้อนกลับมาในอดีตได้ โดยที่ไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางตรรกะนะคะ เหมือนลูปเวลาที่วนกลับมาที่เดิม
โห อันนี้เหมือนพล็อตหนังเรื่องหลายเรื่องเลยที่ติดอยู่ในลูปเวลา
ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลย บางคนก็เลยมองว่า หรือเดจาวู คือสัญญาณว่าเรากำลังรับรู้ข้อมูลจากอนาคต หรือเป็นความรู้สึกหลงเหลือจากการวนลูปเวลาก็ไม่รู้
ฟังดูน่าทึ่งมาก แต่ในทางฟิสิกส์จริง ๆ มีใครค้านเรื่องการเดินทางข้ามเวลาแบบนี้ไหมครับ
มีค่ะ อย่างสตีเวนฮอว์กิงเองก็เคยเสนอสิ่งที่เรียกว่า chronology protection conjecture หรือข้อคาดการณ์ปกป้องลำดับเวลา
ปกป้องลำดับเวลา
ค่ะ เหมือนกับว่าธรรมชาติอาจจะมีกลไกบางอย่างคอยกันไม่ให้เกิดการเดินทางข้ามเวลาที่จะไปเปลี่ยนแปลงอดีตได้ง่ายๆอะค่ะ แล้วก็ถึงแม้ทฤษฎีสัมพัทธภาพจะเปิดช่องไว้บ้าง จากการจะสร้างเงื่อนไขให้เดินทางข้ามเวลาได้จริงๆ เช่น สร้างรูหนอน มันต้องใช้พลังงานมหาศาลหรือสสารแปลกๆ ที่เรายังไม่รู้จักเลย
อืม เรียกว่าเป็นไปได้ยากมาก ๆ ในทางปฏิบัติ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ มันไม่มีหลักฐานจริง ๆ เลยนะ ที่จะบอกว่าความรู้สึกเดจาวูเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการที่เราเห็นอนาคตได้จริง
นั่นสิครับ
กลับมาที่เรื่องหลักฐานเชิงประจักษ์อีกแล้ว แสดงว่าถึงทฤษฎีจะฟังดูว้าวแค่ไหน แต่ถ้าพิสูจน์หรือทดสอบไม่ได้ ก็ยังเป็นแค่แนวคิดในทางทฤษฎี
ถูกต้องที่สุดค่ะ และนี่คือจุดร่วมของทุกทฤษฎีที่เราคุยกันมาเลย ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลคู่ขนาน จิตสำนึกควอนตัมหรือการเดินทางข้ามเวลา อย่างที่เฟรนช์สรุปไว้คือมันขาดหลักฐานเชิงประจักษ์ แล้วก็ ที่สำคัญคือมันทดสอบไม่ได้หรือพิสูจน์หักล้างไม่ได้ unfalsifiable
อ่าฮะ ซึ่งมันขัดกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ ในขณะที่คำอธิบายเดจาวูในทางประสาทวิทยาศาสตร์กระแสหลัก เช่นว่าเป็นแค่ความผิดพลาดเล็กๆ ของระบบความจำหรือสมองประมวลผลข้อมูลเหลื่อมกันนิดหน่อย พวกนั้นกลับมีหลักฐานมีการทดลองรองรับมากกว่า เพราะงั้นการแยกแยะระหว่างแนวคิดที่ฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ยังเป็นแค่จินตนาการ กับคำอธิบายที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันเหมือนมีความขัดแย้งกันอยู่นิดๆเนาะ ระหว่างประสบการณ์ส่วนตัวที่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงนะเดจาวูเนี่ย กับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้ ที่อาจจะยังวัดหรือทดสอบแนวคิดที่มัน ใหญ่โตขนาดนี้ไม่ได้
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถึงจะพิสูจน์ไม่ได้เนี่ย การที่มนุษย์เราคิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้ มันก็สะท้อนความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ แม้ทฤษฎีเหล่านี้จะยังดูไกลตัวมาก ๆ แต่ก็น่าสนใจที่จะตั้งคำถามต่อนะคะว่า การที่คนเราพยายามจะอธิบายปรากฏการณ์ที่ยังไม่เข้าใจอย่างเดจาวู ด้วยจินตนาการที่ไปไกลถึงจักรวาลคู่ขนาน การบิดเบี้ยวของเวลาอะไรพวกนี้เนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเรา
บอกอะไรเหรอครับ
อาจจะสะท้อนความปรารถนาลึกๆของเราก็ได้ค่ะ ที่อยากจะเข้าใจความจริงแท้ๆของเอกภพหรืออยากจะค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่รอบตัวเราโดยที่เรายังไม่รู้ก็ได้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจปิดท้ายจริง ๆ ครับทำให้เห็นว่าถึงแม้คำตอบทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่ชัดเจนในบางเรื่อง แต่จินตนาการของมนุษย์นี่ไปไกลจริง
ค่ะ ความสงสัยใคร่รู้นี่แหละเนาะที่ขับเคลื่อนเรา
ๆ และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ครับ กับการสำรวจแนวคิดสุดขอบจินตนาการเกี่ยวกับเดจาวู ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ